สวัสดีค่ะ กล้องนี้ยังไม่ได้สวัสดีค่ะ สวัสดีทางช่อง YouTube เจี๊ยบ165 Channel แล้วก็มหาเฮงพาม่วนทางเพจ Facebook สะออนอีสานเนาะค่ะเนาะแล้วก็เจี๊ยบ165มื้อนี้มาพบมาพ้อกันตอนสายๆพี่น้อง สุดสัปดาห์แล้วนะ เอาสู่เทศกาลสงกรานต์แล้วพี่น้อง ให้เฮงๆปังๆหวานๆเด้อผู้ใดที่เดินทางกลับบ้านก็ขอให้เดินทาง กลับโดยปลอดภัยเนาะค่ะเนาะให้ถึงบ้าน ผู้ใดกำลังเดินทางอยู่ นะเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านเลย สำหรับมื้อนี้ เจี๊ยบ165ก็จะพามาตามแนวทาง ลาวพัฒนาคือก็เอามาฝากเพื่อผู้ใดที่ติดตามอยู่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะต่อสายหาปู่อุบลนะคะ มื้อนี้ฮ้อนฮ้อนพี่น้องนะเอาหลาย เดี๋ยวจะต่อสายหาปู่อุบลลองมึงว่าจะได้แนวทางจากปู่บ่แนวทางของปู่กับบ่หลายพี่น้องนะคะน่าติดตามอยู่เข้าก็คือเข้าหลุดก็คือหลุด เป็นส่วนมากจะปล่อยมาหางเดียวนะคะคลิปนี้ก็จะ ตามแนวทางลาวพัฒนาปู่อุบลให้ของมหาเฮงเม็ดเดียวนะคะเป็นบังเอิญเพิ่นเป็นลาวของฝากเพิ่นแล้วก็เซียนขุนไกลนะคะ จบด้วยลาวที่เด็ดอีกฝากตอนอีกแยกซีคูซีหางเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวไปติดตามนำกันย้ำเหมือนเดิมนะคะทุกๆตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเอาไป ฟังแนวทางปู่อุบลนำกันค่ะ ค่ะปู่ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
เจริญพร
เอาปู่อุบลพี่น้องสุดสัปดาห์แล้วโอ้ยเอาโทรหาปู่จักหน่อยก็นะสะดอกเพื่อมีแนวทางเด็ดๆฝาก FC ใกล้สิสงกรานต์แล้วนี่ปู่
โอ้โหมากก็ได้อีนี่แล้ว
<laughs> เดี๋ยวเสียงเบาๆ อ่ะ
เอา บนวิ่งเก้า
เดี๋ยวนะคะปู่ นี่ปู่อุบลนะพี่น้องนะของฝากก้อนสงกรานต์สัปดาห์หน้าก็สิสงกรานต์แล้วนี่
แม่น
บนบ่ครับปู่
บนวิ่งเก้า
จะสรุปให้นะคะ
เอาจับคู่ให้เด้อ
ค่ะปู่
93
93
3ตัว693แค่นี้ละพ่อ
693หางเดียวเลย
หางเดียว
ปู่
สูตรใหม่นี่
แขนเลย
ให้เห็นสูตรใหม่เล่าเห็นสูตรใหม่
สูตรไม่
เอาสูตรก็เพิ่งจะจำได้ เอาสูตรอะไร คุณบัวเอา
สูตรนี้มีแต่บนบ่ปู่
ฮะ
สูตรนี้มีแต่บนบ่
มีแต่บนขันอยากเอาใส่ก็เอาใส่ที่หาใส่ที่เอาใส่06 16
อ๋อถ้าใครอยากได้ล่างก็ ประมาณ
06 16
อ๋อ ก็จะเป็น0693 1693ก็จะเป็นทั้งบนล่างเนาะปูเนาะ
มันเป็นบนอย่างเดียวนะตัวนี้
ใครอยากได้ล่างก็เอา0กับ1มาใส่แล้ว
เออจะได้ล่างเอา0กับ1ใส่6
เอามึงเอาพี่น้องล่างเอา
มันประเทศเขาเอา4ตัว มันเอา4ตัว
ค่ะ
อุบลอำนาจจะเอาอุบลอำนาจจะเอา6ตัวขึ้นตัวแรกมันน่ะ
ค่ะ
เพราะมันออก33น่ะ
ค่ะ
อุบลอำนาจเด่นน่ะ
ค่ะ ตัวได้ละปู
สูตรมาต้องเบิ่ง
ตัวได้ก็ปูอุบลปูไปอุบลตัวได้ก็
ฮะ
ไปอุบลตัวได้ก็
อุบลน่ะหมอหันเขาเด่น33
มือแรงเด้
บ่จับให้
มือแรงเด้
บ่จับให้
อ๋อไม่มีของอุบลไม่มีพี่น้อง
เอาแค่0693
เอาซ้ำนี่
เออบาดจะกัน1693
ค่ะค่ะ
เออแค่นี้ล่ะ
เอาหน่อยๆแคนๆเพื่อมีโชคมีหมานำกันเนาะค่ะปูเนาะ
งานอาเจริญ
ค่ะปูค่ะสาธุค่ะปู พี่น้องจวดแต่เช้าเลย <laughs> ปูอุบลนะเมื่อกี้นี่ แนวทางของปูอุบลนะพูดท่านมาพี่น้องฟันหางเดียวเลยนะคะฟันหางเดียวปูอุบล ปู4ทับเอ้ย นี่วันที่11แล้ว เอา693พี่น้องผู้ใดอยากยังก่อนเพิ่นว่าถ้าอยาก ล่างบ่มีเป็นสูตรบน แอดเจี๊ยบก็ได้ถามมึง เนาะก็ได้0กับ1มาถ้าใครจะไปก็ประมาณว่าล่างเนี่ย06กับ16แต่ว่าเจี๊ยบจะบ่เขียนให้ FC ฟังเอาที่เนี่ยเพิ่นเน้นบนมาพี่น้องนะคะปูอุบลเอา นี่พี่น้อง แคปภาพเลยนะคะแนวทางของ ลาวพัฒนา ปูอุบล <laughs> ขอกันด่วนๆเลยขอกันสดๆเลยนะคะ ไปต่อนะคะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาของเซียนขุนไก่เซียนขุนไก่ผู้ใดที่ติดตามอยู่เนาะค่ะเนาะ ก็จะตัวเดียวฟัน4นะคะตัวเดียวฟัน4แล้วก็จับคู่74 84 27 28 17ชุด3ตัวเพิ่นฟันหางเดียวคือกัน874ถ้าผู้ใดติดตาม เซียนขุนไก่ผู้ใดที่ติดตามอยู่ ตามเซียนขุนไก่ดอกเจ็บ165นะคะก็คือ74ของง่ายๆตัวเด่นเพิ่นแต่ว่ากับทีมบ่ได้ดอกของเซียนขุนไก่บางที่ก็ ออกตัวไม่วงนะ พอเพิ่นสามตัวเพิ่นให้874เด้ นะ ตัวเดียว4 74 84เด่นสุดๆ74อย่าลืมกลับนำพี่น้องนะ744 47นั่นแหละ นะผู้ใดสิไปสิกลับกับพิจารณาเมืองเนาะค่ะเนาะ74 84 27 28แล้วก็อีกหางหนึ่ง17นะ สามตัว874อันนี้เป็นของ แนวทางเสี้ยนขุนไก่ นะเดี๋ยวจะให้แคปภาพ กระดาษ พี่น้องก็ เห็นบ่ชัดบ่ เสี้ยนขุนไก่เด้อนี่พี่น้องขุนกระไรนะคะขุนกระไร74 84 27 28 17ส่วนหลาย ตัวกลับพี่น้องมักไปตัวกลับถ้าใครชอบ47 74นี่อย่าลืม47ด้วยนะคะ แต่ถ้าชอบ48ก็อย่าลืม84พิจารณาเมืองพี่น้องนะ หาของคุณกระไรใครที่ยังไม่เห็น ไปตัวพี่น้อง วันนี้เอามาฝากเม็ดเดียวของ ลาว ของฝากคุณไปพ่ออยู่ต้นไม้พี่น้องนะไปเจออยู่ เสาบ่ ไปพ่ออยู่เสาบ่มื้อนี้ก็เลยได้เป็นลาวของฝากมาฝาก FC เพิ่นนะคะ นี่มหาเฮงเพิ่นพ่ออยู่ นี่ ชัดๆพี่น้องนะเห็นไหม เห็นไหม อยู่มือเราสี่ นี่ มือเจออยู่หันพี่น้อง จะสะท้อนแสงไหม 73พี่น้อง ของฝากมื้อนี้ เนาะค่ะเนาะมหาเฮงเพิ่นเห็น เอาเลยซองมาเห็นกะเขียนให้แล้วมือเจอคือกัน <laughs> ตัวบักใหญ่เลยพี่น้องนะ นี่แหละบังเอิญแบบนี้แหละมัน จะออกดีๆนะมันจะออกมันจะแตกโปะ แล้วก็ไปตรงกันคล้ายๆกับว่าของเล่ามาคักเลยพี่น้องนะเมื่อคืนนี้ได้ยินว่า73 73 74แล้วเล่ามาคักแต่ว่าเจี๊ยบบ่เขียนดอกเนาะมันคือกันกับชุดนี้แล้วก็เอาหางเดียวไปเลยนะ เอา73ไปเลยพี่น้องเพราะว่าเป็นโตเมืองเกื้องอยู่ หาเพื่อมีโชคมีมานำกันอันนี้มาหาเฮงเด้อพี่น้องเด้อของฝากนะ ชัดเจนมากนะ อ่ะอีกจักคู่เนาะพี่น้องเนาะอีกจักคู่นึงอีกจักคู่นึง อีกสักครู่ อีกจักครู่นึง ที่เด็ดพี่น้องเล่าที่เด็ดเอามาสี่คู่พี่น้องนะผู้ใดงบหน่อยแคนแคน85 86 67 97นี่เล่าที่เด็ด เนาะเอามาฝากถ่ายคลิปเอามาตอนมาฝาก FC แฟนคลับแฟนช่องเฮานะนี่ เน้นๆทุกคู่ไปกลับด้วยนะคะ 8เมื่อกี้รอบที่แล้วออกเนี่ยก็7595เหรอ เน้นๆ85พี่น้องเน้นๆ85นะเน้นๆ8558ตัวอื่นก็ร่องไว้แต่ว่าก็เน้นมัดสุคูนั่นแหละนะคะ เพื่อมีโชคมีหมานำกันเนาะค่ะเนาะเอาแค่ภาพกันหรือยังเอาให้ดูของปู่อุบลอีกครั้งหนึ่งก่อนจบ ถามไปถามมาว่าไปอุบลบ่มีมาสั่นพี่น้อง เอาไอ้เมืองของปู่อุบลอีกเที่ยนึงก่อนจะจบคลิปเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดติดตามเจี๊ยบ165อยู่ติดตามทีมงานมหาเฮงอยู่กับขอให้เฮงปังๆนะสวัสดีทักทาย FC ด้วยนะคะ ให้เฮงๆปังๆหมานๆทุกท่านนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ